สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของคนราศีตุลเนี่ย ในเดือน มิถุนายนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ค่อนข้างเครียดตั้งแต่ต้นเดือนนอนไม่หลับ สุขภาพจิตแย่หน่อย นะครับ ก็ต้องผ่อนคลายนะ ชาวราศีตุลเนี่ย หรือไม่ก็ช่วงนี้คุณจะฝันแม่นเห็นสิ่งลี้ลับบ่อยเพราะอะไร ดวงคุณจะถูกหวยไงเนี่ยได้ The World เนี่ย ดวงมีเกณฑ์ถูกหวยนะครับ มีเกณฑ์มีโชคนะชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าโชคเข้ามาแล้วนะ เนี่ย เลิก ปวดจิตปวดใจได้แล้ว นะครับ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างแดนเนี่ยคือก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง ไปดำเนินธุรกิจ ไปติดต่อเรื่องการค้าด้วยนะครับตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวด้วย เนาะถ้าใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศนะครับสำหรับใครที่อยาก มีบุตรมีลูกเนี่ยก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วย นะครับชาวราศีตุลนะการเงินก็มา เนี่ยไม่ต้องเครียดแล้วเนี่ย ได้ควีนเหรียญการเงินมาแต่ก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับมีเงินมาแต่ก็จ่ายออก ก็คือเอาเงินไปหมุนก่อน หรือว่าเอาไป ใช้หนี้อ่ะเป็นเงินที่เข้ามาแล้วจ่ายไปนะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจพวก ปล่อยเงินอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันเอาดอกเบี้ยดอกผลน่ะ เพื่อมาใช้หมุนเวียนเป็นของตัวเองเอาเงินก้อนไปให้เขาแล้วเรากินดอกอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ มันก็ไม่เป็นไรนะครับการเงินยังดีอยู่มีโชคด้วยนะครับ การงานเนี่ยสำหรับใครที่ทำเป็นเซลล์ หรือมีสาขาหรือใครที่มีธุรกิจมีสาขาที่อื่นเนี่ยคุณก็จะได้ออกไปเยี่ยมสาขาและออกไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับการงานเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ หรือไม่ก็คุณจะมีอีเวนต์งานเข้ามาเป็นเฉพาะกิจให้ทำ นะครับ ไม่ต้องเครียดแล้วแหละ เลิกปวดจิตปวดใจได้แล้วได้ไปเที่ยวเนี่ยดวงมีเกณฑ์เดินทางไกลอย่างที่บอกหรือใครทำธุรกิจท่องเที่ยวอยู่นะตอนนี้นะคือถึงแม้ว่ามันจะเข้าหน้าฝน low season ก็ตามเนี่ย มันก็ยังมีคนเข้ามาอยู่นะครับ เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวไกด์ทัวร์อย่างเงี้ยการเดินทางอย่างเงี้ยก็ยังเข้ามานะ ไม่ต้องเครียดแล้ว ดวงค่อนข้างดีนะครับ มีเกณฑ์ถูกหวยด้วย ลองเสี่ยงดูหน่อยถ้าใครชอบเสี่ยงนะครับ และนี่คือเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายใช่ว่าจะร้ายทุกคน นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ